อ่ะมาที่คนต่อไปค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นเธอแวบๆแล้ว เพราะว่าไปร่วมแถลงข่าวภาพยนตร์นะคะ เรื่อง One for the Road ด้วยก็คือคุณหญิงรฐานะคะล่าสุดเธอก็มาเปิดใจนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ทันทีที่รู้ข่าวเนี่ยคือร้องไห้ก็ตกใจด้วยแหละนะคะ
อืม
คือเธอบอกว่าใช้เวลารักษาเนี่ยก็ประมาณ ห้า วันด้วยกันนะ
ค่ะ
ก็ทางทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์ว่าเป็นยังไงบ้างช่วงที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็มีถามถึง plan ว่าจะมี baby เร็วๆนี้ไหมหลังจากที่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะกับแฟนหนุ่มไปนะคะอ่ะไปฟังเสียงคุณหญิงกันค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะ คือจริงๆ ต้องบอกว่าในฐานะคนที่เคยติดโควิดมาล่าสุดเนี่ย ก็คือรอบนี้เป็นโอมิครอนนะคะ ก็จริงๆ ก็อยู่ hospitel ประมาณ ห้า วัน แล้วก็มากลับมากักตัวต่อที่บ้านอีก ห้า วัน จริงๆ หญิงอะค่อนข้างดูแลตัวเองแบบหนักมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่มีโควิดมา สอง ปีหญิงก็ไม่เคยแบบว่ามงลงเนาะ แต่ว่ารอบนี้คือคือมันมันติดง่ายจริงๆ คือในในในเขาเรียกว่านักแสดงที่ที่ติดคนแรกเนี่ยค่ะกับหญิงเนี่ยแทบจะไม่มีซีนที่ต้องคุยกันเลย ใช่ แต่ว่ามันมี moment ของการนั่งพักในห้องเดียวกัน แล้วก็มีแอร์ที่มันเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกเครียดอะวันแรกร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
วัน คือความรู้สึกเราไม่
โอ้ก็เป็นการเล่าจากประสบการณ์ตรง
ใช
กับคนที่ติดโควิดจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าใครไม่ได้ติดโควิดคุณผู้ชมก็ต้องรักษาตัวเองดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
่ อืม